มันจะดีกว่ารถ
สาธุกันเด้อโยม
มันขึ้นมาแล้ว
วันนี้ทางวัดก็ เตรียมตัวที่จะ เตรียม สถานที่ไว้
งง
สำหรับ ปรับพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะ
ปรับพื้นที่
อันนี้ใกล้เคียงไม่ต้อง
บางไว้แล้ว
นี่ใกล้ปะ บางปะทางเนี้ย
เขาคงออกอ่ะ ดูกองมันเนาะเอารถไปเข็นกัน
ได้
บาง
บางเนาะ
ว่าอยู่ประมาณว่าอยู่
ได้ น่าจะบางสักหน่อยนี่
ลองนี่ก่อนไหม
ลองอะไรอ่ะ
ลองบีบเส้นใส่ แบบดูไหมว่ามันลึกแค่ไหน
บาง
มันจะบางอ่ะ
เดิน
ไหนอ่ะเส้นอยู่ไหน
เราออกหาเอง
เชือกอยู่ไหน เชือกอยู่ไหน
ให้เขาใส่แบบก่อนแล้วก็บีบตรงนี้ไปใส่
ได้ ค่อยเกลี่ยลงเนาะโยมเนาะ
ได้อยู่
อ๋อ แล้วก็เขาออกก็ได้
เอารถเล็กมาดันดิ โอ้โหจะดันให้กูก็ให้ดันลงลึกอีกที่ผม เล็กอะ แน่นอยู่แล้ว เล็กอะ
รถถอยน้อยนะ
เนี่ยผมมาดันเรา
ได้ป่ะ
ได้ดันแค่โลกๆมันคนออก ตรงนี้ก็ดันออกจะได้แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันแข็งอยู่แล้วตรงเนี้ยมันเป็นดินลูกรัง น่ะลูกรังทั้งนั้นนะแบบเนี้ย
อืม แบบนี้นะ
ใช่ น่ะแถวนี้เป็นลูกรัง
ที่รถอันนั้นเราจะไม่ได้ด้วยผมเอาสักเที่ยวนึง
รถอะไรอ่ะ
เกียร์ค่อยปรับ
รถอะไร
รถที่ตัดหญ้าเรา
ได้อยู่
รู้ออกไปสักเที่ยวนึงเราค่อยปรับมันบาง
ได้
มันกลุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเกียร์มันก็เนี่ยผมเกียร์ไปเกียร์มามันก็หายกันแล้วที่มันหลุม
ได้ เดี๋ยวรถตัดหญ้ามาหญ้าน้อยมา แสบรถตัดหญ้าน้อยแล้วก็รถเก๋งขวางว่าลูก
เอาสักเที่ยวนึงเยอะ
รถตัดหญ้าออกได้ปะน่ะ
เรานึกว่ามันนี่เรา ทางปลูกมาลง
ที่จริงอะมันเป็นหลุมแต่มันอยู่บนนี้ไงเขี่ยลงไปไงปรับแล้วพอดีรถหม่อมแสบก็ลูดไปลูดมาให้ รถอันนั้นน่ะรถตัดหญ้าหนูเอารถตัดหญ้ามาลูด
ตอนนี้ก็
ถ้า ลึกแบบนั้นถ้าลึกอย่างนั้นโอ้
น่าจะได้อยู่ประมาณสัก น่าได้ประมาณกี่เที่ยวเนี่ย ก็ประมาณอยู่ประมาณนี้เที่ยว
ตัวไหนทั้งหมดไง ถ้าอาจารย์ว่า300ก็อยู่ในเกณฑ์6เที่ยวถึง7เที่ยวขนาดหนาขนาดนี้นะไม่เกิน7เที่ยวครับถ้า300ผมก็ไม่รู้เนื้อที่เหมือนกันนะ
อันนี้มันเพิ่มไงมันเพิ่มเมตรหนึ่งนะเนี่ยเนาะ
เพิ่มเมตรนึง
อันโน้นน่ะมัน2 เมตรเต็มพิกัด
ใช่ 2 เมตรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเท่าที่ได้บอกบุญโยมเอา
ฝั่งโน้น 2 เมตรมีส่วนนี้อย่างเดียวที่เพิ่ม
เดี๋ยวบอกบุญเอาให้โยมที่เห็นเฟซ ในเฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างโยมที่อยู่บ้านไกลเขาอยากทำบุญก็จะ
แล้วก็
ร่วมบุญด้วยกัน
วันไหนพระว่างกันก็ลองดูสัก2เที่ยวก่อนก็รู้เลย
เอาว่าง
มันอุ่นใจไม่ได้นะญาติโยม มัน
<laughs>
ผมเคยเห็นมาว่ากันเถอะผมเจอมาอย่างนั้นเลย
เพราะเท เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอพระ
เคยเจออย่างนั้นเลย
ว่างนะ <laughs> รอพระว่างก่อน
มาเขาก็มา
เดี๋ยวโยมก็มาประสานกันเดี๋ยวก็แจ้งญาติโยมให้มาช่วยกัน อนุโมทนาสาธุกับโยมเด้อตอนนี้ก็กำลังจะเข้าแบบ
โอ้ย
ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็จะมีรถแท็กน้อย มาช่วยกัน โมทนาสาธุ